สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับยุ้ยอีกแล้วที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงสำนักงานใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยมีแคมเปญเดือนธันวาคมค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จัดโปรชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถกระบะบรรทุกนะคะ ตอนนี้ยุ้ยมีรถกระบะ Toyota Revo ค่ะ ตอนเดียวนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าจะสนใจติดตู้ ติดคอกเพลาลอยก็บอกยุ้ยได้นะคะ แต่ที่แน่ๆ ยุ้ยเปลี่ยนเป็นล้อกระทะบรรทุกทุกคันค่ะ รถตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาขายเราตั้งอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาท วันนี้ปีนี้เราลดพิเศษเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ผ่อนสบายๆค่ะเจ็ดปี แปดสิบสี่ เดือนค่ะ รถทุกคันนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง ปีเต็ม สภาพมาจากโรงงานนะคะหน้าดีเครื่องเดิมการันตีได้ว่าไม่มีอุบัติเหตุมาก่อนนะคะ รถทุกคันจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะหนังไม่แท้ไม่เดิม ไม่เคยกรอไม่มาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลนะคะ มีเจ้าหน้าที่เซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านนะคะ เคสอนุมัติส่งรถฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ สนใจยังไงติดต่อยุ้ยได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด แปด สอง สอง แปด แปด คราวหน้ายุ้ยจะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝาก อย่าลืมติดตามยุ้ยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ กาฬสินธุ์ง่วนเชียง วันนี้ยุ้ยขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ